สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับอายพัชราภา Channel ค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสกินแคร์ที่ไม่ทดลองกับสัตว์นะคะ
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on.
เขาเคลมมาเลยว่าสิวจะยุบภายใน เจ็ด วันระดับสากลนะ เหมาะกับคนแถบ Southeast Asia โดยเฉพาะอายแต่ละส่วนมันก็ไม่ได้มีปัญหาผิวที่เหมือนกันแล้วอะคืออายเป็นสิวจริงๆ แล้วอายต้องการที่จะหายจริงๆไปอินกับ beauty blogger ของต่างประเทศ ซึ่งเขาอะเป็นวีแกนมาก แล้วแบบ mood and tone ของคลิปเขาอะมันน่าดูอะแล้วอายก็เลยเสพเขาตอนแรกอะแค่ชอบ mood ชอบในคลิปเขาเฉยๆนะคะคอนเทนต์ที่เขาหยิบมาเสนอเนี่ยก็จะเป็นพวกของวีแกนหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะคะขบวนการทดลองหรือการวิจัยไม่ได้ทดลองกับสัตว์นั่นเองนะคะ มาดูในประเทศไทยนะคะว่ามีแบรนด์ไหนไหมที่น่าสนใจเรายังไม่ได้พูดถึง ถ้าสมมติทุกคนย้อนกลับมาดูนะ ไม่ว่าจะทุกคลิปของไอนะคะ ไม่เคยพูดถึงสิ่งนี้เลยนั่นคือมาร์คมาร์คเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายหรือท้ายที่สุด หรือว่าเป็นสกินแคร์ตัวท้ายๆเลยที่คิดว่าจะหยิบมาใช้หรือว่าจะหยิบมาพูดถึง แล้วก็ยังไม่เคยพูดถึงเลยเพราะว่ายังไม่เคยใช้ตัวไหนที่แบบว่าโอเคเลยดีที่สุดเคยทำมานะคะ ก็คือการมาร์กหน้าด้วยว่านหางจระเข้หลังจากที่ไอหยิบเรื่องวีแกนมาศึกษานะคะเผอิญไอไปเจอแบรนด์แบรนด์หนึ่งเว็บไซต์ของเขาอะค่ะ คือจั่วหัวมาเลยว่าไม่มีการทดลองกับสัตว์ก็เลยลองกดเข้าไปดูนะคะ อยากจะใช้มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อมาทดลองใช้นะคะพอมันไปอินวีแกนมากๆเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราต้องลองบ้างแหละเลยไปได้มานะคะ จากเว็บไซต์นี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าอยากลองเขาบอกมาเลยว่าคุณภาพเขาอะระดับสากลนะผ่านการคิดค้นให้เหมาะกับคนแถบ Southeast Asia โดยเฉพาะก็คือแถบเราๆนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศอากาศที่ร้อนผิวหน้าที่มัน <laughs> หรือมลภาวะที่มีนะคะ เหมาะเลยแหละสำหรับที่เราจะเลือกตัวนี้มาทดลองใช้ให้ทุกคนดูนะคะ นั่นคือ
divyne นะคะ
อายหยิบสองตัวนี้มาใช้ คือดูปัญหาของตัวเองก่อน อย่างที่อายบอกในทุกๆคลิปนะคะว่าอายจะเลือกสกินแคร์จากการดูปัญหาผิวของตัวเองก่อนว่าตัวเองต้องการใช้อะไรบนหน้าบ้างนะคะ แล้วก็เลือกใช้ให้ตอบโจทย์กับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ตัวแรกจะเป็นสีชมพูชมพูแดงๆนะคะ มันจะเป็นตัว Pink Superfood Mask นะคะ เขาเคลมมาเลยว่าสิวจะยุบภายใน เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วันนะคะอายใช้มาเดือนนึงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลพอสมควร เดี๋ยวไปพูดถึงรายละเอียดลึกๆกันข้างในนะคะ อย่างที่สองที่หยิบมานะคะ ก็คือเป็น Green Forever Young Mask นะคะ คือเป็นผลพวงมาจากเราเป็นสิวนั่นแหละ Green Forever Young Mask นะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเลือนรอยสิวนะคะทำให้ผิวดูแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผิวที่หมองคล้ำ ผิวที่โดนทำร้ายจากสารเคมีต่างซึ่งไอโดนประจำอยู่แล้ว อันนี้แหละก็คือจะเป็นตัวที่จะช่วยให้หน้าแข็งแรงขึ้นนะคะปลอบประโลมผิวแล้วก็ทำให้ผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ เรามาเจาะลึกกันในตัวแรกก่อนนะคะ ตัวแรกที่ไอจะพูดถึงเลยก็คือขอเป็นพูดถึงแบบตัว love ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Pink Superfood Mask นะคะ
Colored trees, your yellow leaves move me. Dancing roofs, your painted Shakes the room. When I get there, I let my feet.
ตัว Pink Superfood Mask อะค่ะ เขาจะมีคุณสมบัติที่จะช่วยลดเลือนสิวนะคะ คือสิวยุบภายใน เจ็ด วัน ยุบ เจ็ด วันจริงไหม ไม่รู้ แต่ว่าของอายอะสิวมันเพิ่มขึ้นตลอดแหละ เพราะว่าเป็นคนผิวมัน แล้วก็ตอนนี้หยุดกินยาคุมไปด้วยนะคะ ร่างกายมันก็เลยยังปรับอยู่ สิวมันก็เลยยังขึ้นอยู่ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบบ้าง สิวอุดตันบ้าง ก็จากที่พอฮอร์โมนมันปรับเปลี่ยน ความมันบนหน้าก็ปรับเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ดีเลยนะคะ ที่สองนะคะ มันจะช่วยดีท็อกรูขุมขนนะคะ หลังจากที่เราผ่านมลภาวะมาต่างๆนะคะ หน้ามันขึ้น เพราะว่าหยุดกินยาคุมหรือว่าไปเจอมลภาวะทำลายผิวขาดความชุ่มชื้นกิน จิ้งจก ขาดความชุ่มชื้นกินน้ำน้อยนะคะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ก็คือตรงชื่อเลยค่ะ superfood เขาก็จะมีส่วนผสมของธรรมชาติอย่างมากมายนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ระหว่างใช้ก็คือไม่แพ้ด้วยความที่เขาผสมของธรรมชาติด้วยแหละมันก็เลยทำให้อายไม่แพ้อายก็นั่งลุ้นนะตอนแรกอะวีแกนหรอเป็นยังไงหรอไม่ทดลองกับสัตว์แล้วมาทดลองกับเราหรอ กลัวว่าจะแพ้เหมือนกันตอนแรกแต่ก็อ่ะผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็คือไม่แพ้ไม่มีสิวที่มันขึ้นแบบผิดปกติ หลังจากนั้นนะคะ มาพูดถึงตัวสีเขียวกันเลยดีกว่านะคะตัวสีเขียวนะคะ จะเป็นตัว Green Forever Young Mask
I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake.
มีสารสกัดที่จะช่วยลดเลือนรอยสิวได้นะคะ สม่ำเสมอขึ้นนะคะ เชื่อมต่อกันเลยสิวหายปุ๊บมาลดเลือนรอยสิวต่อนะคะ ความเหนื่อยล้าของผิวนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยซ่อมแซมแล้วก็เข้าไปฟื้นฟูได้อย่างตรงจุดนะคะ หลังจากใช้แล้วอ่ะรู้สึกว่ารอยสิวจางลงไหมยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าไอไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวไอก็ใช้ควบคู่กับครีมแต้มสิวอื่นๆไปด้วย คือมันก็ช่วยสนับสนุนกันก็ให้ยกความดีความชอบให้เขาด้วยนะคะสำหรับรอยสิวต่างๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องระหว่างวันที่กลับมาบ้านเนี่ยสิวผดขึ้นบ้างอะไรบ้างนะคะ ไอตัวนี้อัดไปเลยนะคะเผลอๆก็ผสมสองตัวแล้วก็อัดไว้เลยนะคะตรงที่มันดูแดงๆคันๆก็ไม่มีผดขึ้นนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้มาทางหน้าเราก็แจ้งเป็นจุดๆนะคะ ตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันผสมเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ ไม่ใช่ว่ามาแผ่นๆฉีกซองออกมาแล้วต้องมาทั้งหน้าแบบนั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาคิดค้นมาแล้วแหละว่าหน้าเราในหน้าหนึ่งอ่ะไม่ได้มีสภาพผิวที่เหมือนกัน อย่างของอายหน้าผากคล้ำคล้ำเสียเลยจากที่เคยเป็นเลเซอร์อย่างหนักตรงนี้ พอเลเซอร์อย่างหนักครีมกันแดดไม่ทาตรงนี้ก็เลยบางมาก แล้วก็ผิวหมองคล้ำง่ายอ่ะหมองคล้ำเร็วอ่ะเป็นอักเสบบ้างอุดตันบ้าง อันนี้ก็เป็นสิวอุดตันนะคะ แล้วก็สลับกับรอยสิวไป ผิวมัน T-zone อีก แล้วก็บางช่วงช่วงนี้ไม่ได้มัน T-zone มันทั้งหน้าอีก ตรงคางก็จะเป็นสิวโผดแบบตึกๆๆๆช่วงหน้าก็จะมีสิวยีสต์บ้างอะไรบ้างนะคะพอส่องสะท้อนไปอย่างเงี้ยเห็นเลยว่าเออมันมีสิวขึ้นแบบจุดๆๆๆๆเล็กๆๆๆๆแล้วก็สิวซ้ำเท่ากันเนี่ยรู้เลยว่าเผชิญหน้ากับสิวยีสต์อีกแล้วนะคะถ้าแต่ละส่วนมันก็ไม่ได้มีปัญหาผิวที่เหมือนกันแล้วอะหน้าผากอ่ะตอนนี้ผิวคล้ำเสียปุ๊บไอก็เอาสีเขียว ทาไปที่หน้าผากสิวจะขึ้นผดจะขึ้นเริ่มคันเริ่มรู้สึกเจ็บเจ็บคันคันแสบแสบแดงๆก็อ่ะปะเข้าไปนะคะในหน้าหนึ่งเนี่ยก็สามารถผสมเท่าไหร่ก็ได้อยากจะทาตรงไหนก็ได้นะคะก็ตัวนี้นะคะยังจะช่วยลดเรื่องรอยแดงได้ด้วยเนาะคือ feeling ผิวที่ใช้อ่ะมันจะฟูๆอ่ะผิวมันจะฟูขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงขึ้นอันนี้คือผลที่ได้ในหนึ่งเดือนนะและทั้งคู่นะคะเหมาะกับทุกประเภทผิวนะคะน้องชายลองใช้ด้วยนะคะแม่ลองใช้ด้วยแล้วทั้งสองคนเป็นผิวหน้าที่ต่างกันนะคะน้องชายผิวมันเหมือนอายนะคะแม่ผิวแห้งนะคะก็สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะมันสามารถ adapt ได้ทุกผิวเลยมีลูกเล่นเยอะแหละเป็นมาส์กรักษาสิวก็จริงแต่เราสามารถใช้อย่างอื่นไปด้วยได้ตามสภาพผิวของตัวเองนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าคนหน้ามันคุณใส่นี่ไปเลยก็ได้ว่านหางจระเข้หรือว่าน้ำมันมะพร้าวผสมไปเลย มันก็จะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นได้นะคะหลังจากที่เรามาร์กเสร็จนะคะถ้าใครกลัวว่าแบบมาร์กแล้วจะผิวแห้งนะคะตัวนี้ไอยังไม่เจอความผิวแห้งของเขานะคะอาจจะเป็นเพราะว่าไอก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะเอาอันนั้นมาผสมบ้างอันนี้มาผสมบ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้ไอกำลังทดลองการใช้มาร์กกับน้ำผึ้งอยู่นะคะเพราะว่าไปอ่านเจอมาว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันจะช่วยลดเชื้อสิวยีสต์ได้ด้วยนะคะก็เลยลองดูอยู่นะคะหลังจากที่ทุกคนซื้อมาทุกคนก็จะได้แบบนี้แหละเนี่ยเป็นตัว Tip and Trick นะคะจะเป็นตัว how to ต่างๆว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะคะตัวนี้เขาก็จะบอกไว้เลยนะว่าสามารถเลือกส่วนผสมอะไรต่างๆมาผสมกับมาร์คของเขาได้เลยเนาะมันไม่ตีกันบางทีไอก็ผสมกับสกินแคร์ที่ไอใช้บ้างหรือว่าโทนเนอร์ที่ไอได้ใช้บ้างนะคะมันถั่วๆกันไปบางทีอยู่ในห้องอะมันไม่มีน้ำเปล่าอะก็เทสกินแคร์ใส่ลงไปเลยแล้วก็มาร์กเลยอย่างเงี้ยมันก็ตอบโจทย์เหมือนกันแล้วหลังจากที่ไอบีบสิวหรือว่ากดสิวเองนะไอก็ใช้ superfood เอานิ้วจิ้มนะแล้วแตะเลยเอาแบบไม่ต้องผสมอะไรแตะลงไปเลยอย่างเงี้ยก็มีนะ
Wanna get closer to feel the heat of your sweater, but why? Why can't you just fall in love? You are what I'm looking for.
หลังจากที่ลองใช้กันแล้วนะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะที่ไอรู้สึกได้เลยอันเนี้ยพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆเลยนะอย่างแรกเลยอะคือมันไม่ทำให้เราแพ้เป็นมิตรต่อผิวมากๆเลยอันเนี้ยอย่างที่เปิดไปต้นคลิปเนาะทุกอย่างคือเป็นออร์แกนิกจากธรรมชาติล้วนๆนะคะเราคือมั่นใจได้เลยแหละว่ามันจะทำให้เราไม่แพ้หลังจากที่ลองใช้ก็คือจริงมันไม่แพ้นะอย่างที่สองนะคะก็คือไอไปอ่านรีวิวมานะก่อนที่จะใช้อ่ะเขาบอกว่าสีมันค่อนข้างที่จะแบบฉูดฉาดมาร์กไปผิวจะติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขมิ้นนะทุกคนมันทดลองมาแล้วนะคะสีจากมาร์กนะคะไม่ติดผิวแล้วก็ไม่ทิ้งคราบเป็นสีบนใบหน้าเลยนะคะข้อที่สามนะคะหลังจากที่ลองใช้นะคะก็ใช้สนุกไอรู้สึกว่าแบบกลับบ้านมาเหนื่อยๆล้าๆจากการทำงานเนาะเราแบบหันมาเจอมาร์กตัวเนี้ยเออลองหยิบส่วนผสมที่เรามีสกินแคร์ที่เราใช้อยู่แล้วอะแล้วเราก็มาผสมกับตัวเนี้ยแล้วมาร์กเข้าไปอะมันมีความรู้สึกว่าไม่ขี้เกียจที่จะมาร์กหน้าปกติแล้วที่ไอไม่พูดถึงอะเพราะว่าไอไม่เคยใช้ไลน์มาร์กหน้าเลยนะทุกคนสำหรับการที่ไอเคยรักษาสิวมาตลอดอะไม่เคยมาร์กหน้าเลยเพราะว่าเป็นคนที่ขี้เกียจขั้นสุดแล้วก็แค่ทาสกินแคร์หรือทารอยสิว กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆแล้วลุกขึ้นไปอาบน้ำได้เนี่ยคือบุญและไม่ต้องไปมีมาร์กหลายตัวเลย แก้ไขปัญหาผิวณตอนนั้นได้เลย เช่น วันไหนที่ไอออกไปเจอแดดแรงๆ รู้สึกว่าแบบหน้าหมองคล้ำไอหยิบสีเขียวเลย บวกกับว่านหางจระเข้ที่จะช่วยเรื่องการไหม้จากแดดอย่างเงี้ยก็ใช้ผสมกับว่านหางจระเข้ถ้าวันไหนรู้สึกว่าโอ๊ยปัญหาผิวไม่ได้มีอ่ะไม่ได้อยากที่จะไปเติมแต่งอะไรมากก็บีบน้ำเกลือหรือว่าน้ำต้มสุกลงไปนะคะ ก็ง่าย แต่ถ้าช่วงไหนที่รู้สึกว่าแบบสิวเริ่มขึ้นแล้วอ่ะไอก็จะหยิบสีชมพูมาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ที่ไอกำลังทดลองอยู่เนาะว่าน้ำผึ้งเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวยีสต์ของไอหรือเปล่านะคะไอก็บีบเข้าไปเลยแล้วก็โบกไปตรงที่สิวที่มันเม็ดเล็กๆๆๆแล้วขึ้นเรียงๆติดๆกันอ่ะขนาดเท่าๆกันอ่ะเราแบบพอจะสันนิษฐานได้เลยว่ามันคือสิวยีสต์แน่เลยอ่ะก็โบกเลย แล้วด้วยการที่มันสามารถตักด้วยปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ มันสามารถใช้ในส่วนไหนก็ได้นะคะ มันทำให้ไอแบบตรงนี้อ่ะตรงนี้มีรอยสิวก็ป้าย ตรงนี้มีสิวอักเสบอ่ะก็ป้ายอะไรอย่างเงี้ย สะดวกและตอบโจทย์ได้ง่าย คือมัน adapt สมมติวันนี้ตื่นเช้ามา เฮ้ย สิวขึ้น หยิบมาป้ายได้เลย เฮ้ย เย็นมาสิวยุบแล้ว แต่อยากให้รอยสิวหายก็เอานี้มาใช้ได้เลย อะไรแบบเนี้ย คือยืดหยุ่นได้ในมาร์คตัวนี้ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ๊ย มีมาอยู่แล้วไปซื้อมาร์คยี่ห้อใหม่มา มาร์คมาแล้วตัดแล้วทาแค่ที่โอ๊ยเป็นผดตรงนี้ไหม้จากแดดมาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นไงทุกคน แต่อันเนี้ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์กับความต้องการณปัจจุบันได้อย่างที่สี่นะคะ ก็คือมันใช้แล้วมันผิวมันไม่รู้สึกว่าแบบแห้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนเคยใช้มาร์กหลาย ๆ ตัวที่เป็นรักษาสิวว่าพอเราล้างปุ๊บหน้าจะแห้งเรารู้สึกอันเนี้ยให้ feel แบบ fresh นะ แต่ว่าหน้ามันยังรู้สึกนุ่มอยู่อันให้ feel แบบไม่ได้แห้งเอียดอ่ะ ทุกคนนะคะสามารถใช้ได้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเลยนะคะ หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะ มันเป็นส่วนผสมของออร์แกนิกอยู่แล้วอะมันไม่ทำลายผิวอยู่แล้วอะจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ในส่วนของอายนะ ใช้ตามใจฉันเลย ไม่ได้มันมันนั่งคิดว่าเอออาทิตย์หนึ่งฉันจะใช้สองครั้งหรือสามครั้งนะคะ แล้วก็กระปุกนึงอะมันใช้ได้นานมากทุกคน แล้วอายใช้ก็จึ๊ดหนึ่งอะหน้าอายก็เท่านี้อายก็เขาบอกมานะสามารถใช้ได้แบบยี่สิบครั้งอะแต่อายอะสองกระปุกก็สี่สิบครั้งถูกปะตอนเนี้ย <laughs> มันยังลดไปนิดเดียวเองอะมันใช้ได้ขนาดถือว่าคุ้มมาก แล้วบอกว่าใช้ได้ยี่สิบครั้งหรือสามเดือนเนาะ อันเนี้ยเดือนนึงยังไม่ลดเลยอะเราคิดว่ามันน่าจะใช้ได้มากกว่านี้ด้วยนะ อืม แล้วก็หลังจากที่ลองใช้แล้วนะคะไอก็ค้นพบว่าตัวมาร์คเขาอะสมมติว่ามาร์คไปแล้วอะแล้วเราล้างหน้าออกโดยการที่เราไม่ได้เอาน้ำไหลผ่านจนมาร์คมันออกไปจากหน้าเรา แล้วเราใช้มือลูดมันเลยอะว่ามันไม่ได้นุ่มไม่ได้นุ่มเท่าที่ควร ข้อเดียวเลยที่ติดก็คือเรื่องนี้เลยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าไอล้างไม่ถูกวิธีก็ได้ คือไอไม่ได้ล้างมาร์คมันออกไปจากหน้าเนาะเอาน้ำล้างปุ๊บมือถูเลยอย่างเงี้ยมันก็เลย รู้สึกนิดนึงว่ามันแบบสะกิดผิวเราอะ อ่ะ อันนี้คือข้อเดียวที่ติดนะคะ ส่วนเรื่องคุณภาพหรือว่าผลที่ได้รับนะคะ เหมือนกับที่เขาเคลมไว้เลยนะคะ อาจจะมีช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของทุกคนด้วยนะคะ ว่าถ้าผิวทุกคนตอนนั้นนะคะ เหมาะแก่การบำรุงหรือยัง พร้อมหรือยังที่จะบำรุงหรือว่าใช้มากันนะคะ ผลมันจะออกมาเร็วหรือช้าก็คือขึ้นอยู่กับพื้นเดิมของทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างเห็นผลอยู่ วิธีการสั่งซื้อนะคะ หาซื้อได้ผ่านเว็บไซต์เขาเลยนะคะ พิมพ์ตามนี้ไปที่ Google เลยนะคะ มันก็ขึ้นเลยว่ามีวิธีจะส่งไงบ้าง ซื้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนเขาจะมีโปรโมชั่นมั้งแถมเป็นแปรงแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยแบบนุ่มมาก เพลินนะคะ อันเนี้ยไอว่าอันเนี้ยนุ่ม <laughs> ขอโทษไอว่าอันเนี้ยนุ่มนุ่มกว่าเนื้อมาร์ก <laughs> มันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้มันคือขน แล้วก็จริงๆเขายังลายอื่นๆอีกนะคะ เช่นแบบสกินแคร์เกี่ยวกับหน้า เอ่อที่เกี่ยวกับแบบผมต่างๆนะคะ ก็รอดูอยู่ค่ะว่าว่ามันเหมาะแก่การซื้อไหมงั้นวันนี้ก็จากกันไปตรงนี้เลยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วไอก็จะไปหาคอนเทนต์ดีๆ หรือว่าสกินแคร์ดีๆ มาบอกทุกคนอีกนะคะ ไอจะฝากถึงแบรนด์ต่างๆ ที่ส่งของมาให้ไอตอนนี้นะคะ ไอได้รับหมดแล้ว ถ้าได้ตอบกลับหรือไม่ได้ตอบกลับ ถ้าอยากจะรู้รบกวนโทรมาถามหรือว่าเมลมาถามนิดนึงนะคะ ว่าได้หรือยังจากที่มีการติดต่อมาจะแจ้งไปล่วงหน้าแล้วว่าไอต้องการใช้จริงนะคะ เพราะว่าไอเห็นใจคนที่คือไอเป็นสิวจริงๆ แล้วไอต้องการที่จะหายจริงๆ ไอเห็นใจคนที่เป็นสิวจริงๆ แล้วมาดูรีวิวเราแล้วมันไม่ได้เกิดการทดลองมาก่อน ทดลองเองใช้เองจนเห็นผลก่อน หรือว่ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่อยากใช้ก่อน คนที่ติดตามไอหรือว่าคนที่มาดูรีวิวไอก็จะได้ใช้ของที่ดีจริงๆ ผลที่ได้รับมันตรงกับที่เราพูดจริงๆ ต้องการแบบนั้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอยากจะให้เห็นความจริงที่มันเกิดขึ้นอ่ะประมาณนี้ดีกว่าจะให้พูดว่าไงอ่ะก็คืออยากจะให้ทุกคนที่มาดูคลิปนี้ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้รับการสื่อสารออกไปจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงจริงๆไม่ใช่แบบอ่านเอาแล้วมาพูดแบบนี้เนาะขอแบบนี้ดีกว่านะคะสำหรับช่องไอก็คือเป็นช่องเล็กๆที่ทุกๆการรีวิวมันเกิดจากการใช้จริง แล้วก็เกิดจากการที่ศึกษามาจริงๆอ่ะก่อนที่จะมาพูดอ๋อแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆแบรนด์นะคะ ที่มั่นใจในไอไม่อยากเป็นแค่คนขายของแต่อยากจะเป็นคนที่บอกถึงเรื่องราวประสิทธิภาพหรือประสบการณ์จริงๆที่ได้ลองใช้เข้าไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากแทนเพื่อนๆทุกๆคนที่ไม่มีโอกาสได้ลองใช้ด้วย จะทำออกมาให้ดีขอบคุณที่ไว้ใจ อยากจะให้ไอเป็นตัวกลางในการสื่อสารออกไปให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณการน่าจะสิบเกือบยี่สิบนาทีได้แล้วนะคะ เมนพูดคุยกันได้นะคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามีใครเคยใช้แบรนด์นี้หรือเปล่า หรือแบรนด์อื่นๆที่ไอเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ใช้ดีไม่ดียังไง หรือว่าเป็นผลยังไงก็ลองพูดคุยกันนะคะ เผื่อตอนนี้สกินแคร์ตัวนั้นที่ไอพูดถึงมันดี แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับทุกคนก็ได้นะคะ จะได้มีประสบการณ์ได้พูดคุยกันว่าเออคนผิวแบบนี้ใช้แล้วโอเคนะ ใช้แล้วไม่ดีไอใช้ดี แต่ว่าคนอื่นใช้ไม่ดีนะ เป็นเพราะว่าอะไร จะได้แบบวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็น่าจะสนุกดี ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ นี่ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Music licensing reimagined.